สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดนะคะของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้มินต้องพูดทุกคลิปเลยว่าเป็นดวงโดยรวม แล้วโดยเฉพาะคลิปคนโสดเนี่ยเป็นสถิติ บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางนะ อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปนะคะ มาดูพลังงานกันเลย และไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ หมายถึงความรักเนาะ ถ้าดวงคนโสดอะไรขึ้นมาหมอจะอ่านให้หมดเลยนะคะ คนโสดช่วงนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เช่นการงานใหม่ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะนะคะ หรือถ้าท่านใดบอกว่าเออหนูก็ เข้าทำงานแล้วนะ รอผ่านโปรผ่านไหม น่าจะผ่านนะ The Sun ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ตรงนี้บางคนนะคะ มีชื่อเสียงมีความโดดเด่น ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เด่นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ให้การช่วยเหลือเนื้อหอม The World นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับบางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศหรือทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ยิ่งคนนะคะ The Sun กับ The Star อยู่ตรงนี้ ยิ่งคนทำงานในแสงสีเสียงเป็นดารานักร้องยูทูบเบอร์ช่วงนี้ โดดเด่นเลยแหละ อะไรที่ นะคะ ที่ดองงานเราไว้มีโอกาสนะคะ ให้เขาเขาไปเรียกเรามาทำงานนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่มีชื่อเสียงมีผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุน support อันนี้หมอพูดเรื่องดีก่อนนะ นะคะเก้าเหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ตรงนี้นะ บางคนรอขายที่ขายทาง มีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะคะเก้าเหรียญ แต่ถ้าดวงความรักแน่นอนล่ะ The Lover ขึ้นมา ถามว่าดวงมีเสน่ห์ไหม อ่าหมอก็ต้องตอบว่ามีเสน่ห์ แต่มันติดโยกกับ The อ่าสี่ถ้วย มันเหมือนว่า คนที่มาก็ยังไม่ใช่ คนที่ใช่ก็อาจจะยังไม่ไม่ถูกใจเราเท่าไหร่ หรือบางคนคุณคิดถึงเรื่องราวเขาเก่าๆครั้งอดีต หรือเราเคยเจ็บเราเคยเสียใจมานะคะ เราเลยรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเราก็รู้สึกสบายใจ ไม่ได้แปลว่าคุณอยากจะโสดโดดเดี่ยว ไม่ไม่ใช่นะคะ คือช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเออถ้ายังไม่มีใครเข้ามา ฉันก็ไม่ได้จะโหยหาความรักเท่าไหร่ ฉันก็มีความสุขดีอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ สวยด้วย มีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้งานการก็เริ่มดี แต่หมอก็ยังบอกอีกนิดนึงว่า ถึงยังไงคุณก็มีคนถูกใจสองถ้วยนะคะ สองถ้วยมันเป็นบันไดก้าวแรกนะที่เราไม่ได้ชอบเขาข้างเดียว เขาก็ไม่ได้ชอบเราข้างเดียว มันเป็นการเริ่มต้นที่จะรู้จักและรู้สึกดีกับใครที่เขามีใจให้เรานะ อันนี้ใบหนึ่งขึ้นมาหมอว่าตรงนี้หนึ่งเหรียญราคาขออภัยค่ะเด็กถือเหรียญอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างคุณ นะคะ อายุน้อยกว่าหรือ นะคะคิงถือถ้วยเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือ The Star กับ The Sun คุณอาจจะได้เจอคนที่โดดเด่นนะคะอย่างที่หมอบอกไปแล้วดารานักร้องยูทูบเบอร์ดาวมหาลัยหรืออยู่ในวงสังคมนั้น เขาเป็นคนโดดเด่นหรือเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมานะคะ สามดาบขึ้นมาขนาดนี้เนาะเจ็บปวดและเสียใจมากมีรักสามเศร้าช่างโดดเดี่ยวนะคะเหน็บหนาวเหลือเกินในความรู้สึกของคุณเนาะ หมอดูให้นิดนึงว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดธาตุไฟ บางคนอาจจะดิวหรือคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะคะมีคนอายุน้อยด้วยเนาะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ หนึ่งถ้วยอ่า ควีนถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The Tower นะคะ The Moon ชาวมีนลัคนามีน แปดไม้เท้านะคะ อ่า Knight ถือไม้เท้า Knight ถือดาบ ห้าเหรียญนะคะ The Wheel สี่เหรียญอ่ามาดูกันนะคะที่ผ่านมาหมอมินว่าคุณน่าจะรู้สึก เอ่อพิเศษกับใครบางคนที่เอ๊ะคุณก็รู้สึกแปดไม้เท้าคุยกันได้ทุกวีทุกวันนะคะบางท่านนะ หรือบางคนความรักอยู่ไกลกันหรือคุยกันแล้วจู่ๆ มันเหมือน จบอะไรกระทันหันหรือไปจับได้ไปโป๊แตกนะคะหรือบางท่านกรณีพูดตรงเกินไปนะคะแรงเกินไปตัดกันไปด้วยอารมณ์ก็มีนะคะ ที่ผ่านมามันช่างรู้สึกโดดเดี่ยวและเหงาเนาะเราอาจจะถ้ามีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะตรงนี้พวกคุณต่าง ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำนะคะตรงนี้เฟดตัวออกมาอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาหรือขัดแย้งกันรุนแรงก็ได้นะคะตรงนี้นะ บางกรณีเขาไม่เคยชัดเจนกับเราหรือพักหลังๆเขาเริ่มเปลี่ยนไปคุยกับเราน้อยลงหรือบางคนจบอะไรกระทันหันไปจับได้ไปโป๊แตกว่าเขาไปเริ่มต้นดีลหรือคุยกับใครใหม่ๆนะคะตรงนี้ หมอมินอยากจะบอกคุณว่า คือถ้าอะไรมันไม่ใช่แล้วมันก็ต้องมีเหตุให้พัดพรากให้ห่างเหินนะคะ บางคนคุยกันดีๆอยู่ก็จืดจางห่างเหินเพราะว่าโชคชะตา นำมาเจอกันแล้วก็โชคชะตา นะคะพัดพาให้จากกันไปเพราะว่าจะหมดบุญหมดวาสนานะคะ แน่นอนแหละหมออยากจะบอกทุกท่านว่าคนเราที่เจอกันนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งนั้นบางคนสร้างบุญมาแค่เด็ดดอกไม้เริ่มต้นก็มีนะคะแต่พอมาปัจจุบันคุยกันอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปก็มีนะคะเป็นเหตุที่ว่า ถ้าเจอกันแล้วหมอแค่แนะนำว่าให้สร้างบุญเกื้อหนุนกันไปเรื่อยๆนะคะจะได้ต่อวาสนากันเนาะ บางคนความรักอาจจะเป็นคนไกลอยู่ต่างประเทศต่างชาตินะคะอยู่ๆเขาก็ปิดกั้นมีกำแพงเงียบใส่เรานะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะเอามาดูกันคนโสดคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะดิวนะคะธาตุไฟตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างนะคะมามาดูกันเนาะ นะคะคิงถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะคนที่พูดตรงเกินไปก็ได้นะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่ออ่าเป็นแพทย์เป็นหมอ หรือเป็นนักโหราศาสตร์ได้ด้วยนะคะแปดเหรียญนะคะตรงนี้ แปดเหรียญคนนี้นะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะ The Sun ขึ้นมาสองรอบละ คนที่คุณจะเจอน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโปรไฟล์ดี ถ้าบางท่านบอกว่าเออ นะคะบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอดารานักร้องคืออย่างนี้นะคะหมอแค่พูด อ่าเกริ่นให้ฟัง ถ้าไม่ใช่ดารานักร้องนะคะหรือยูทูบเบอร์หรือคนที่เป็นดาวโดดเด่นนะคะหรืออยู่ในวงสังคมนั้นเขาก็โดดเด่นในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะโปรไฟล์ดีหน้าตาดีอะไรพวกนี้ Justice นะคะชาวตุลลัคนาตุลอาจจะเป็นทนายผู้พิพากษาอัยการหรือผู้ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย สามดาบอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดและเสียใจมาก่อนสิบไม้เท้าคนนี้เป็นเจ้าของกิจการหรืองานเยอะภาระเยอะนะคะ อืม คิงถือถ้วยอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะตรงนี้นะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งได้หมดเลย นะคะ Emperor อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือไม่ก็คนต่างชาติ อืม Queen เหรียญเนาะอันนี้ธาตุดินนะคะเป็นนักธุรกิจ โชคชะตาก็ได้นะคะตรงนี้นะคะหมอแค่อยากจะบอกว่าบางคนชอบบอกเออนะคะดูมาหลายคลิปแล้วมีคนบอกจะเจอเนื้อคู่นะคะเป็นปีแล้วไม่เจอหมอแค่บอกว่ามาเป็นพลังงานโดยรวมสอง คำว่า Wheel of Fortune หมายถึงว่ามัน มันเป็นโชคชะตาจริงๆค่ะเราไม่มิอาจไปเร่งฟ้าเร่งดินได้ขอเจอเดือนนั้นเดือนนี้นะคะเมื่อถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่ก็จะนำพานะคะอันนี้นะ นะหมอพูดไปตาม ไพ่อะเนาะนะคะอ่ะ มาดูกัน ถ้าเจอแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ สองถ้วยขึ้นมาหมอว่า ถ้าคุณคุยกับคนทางไกลหมอว่ามีคนอยากเดินทางมาเจอนะคะใน Chariot หมอมินว่ามีคนที่ส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ หรือมีคนที่มีประเด็นกับคุณเรื่องการขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะหมอว่าเขาอยากคุยกับคุณอะ The Empress Temperance ธนูลัคนาธนู ห้าคิงถือไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยนะมีคนอยาก เริ่มต้นคุยกับคุณนะคะตรงนี้ Judgment นะคะมีสิ่งเก่าๆอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆกับคุณก็ได้หรือคนใหม่ที่เข้ามาเขาอาจจะคิดว่าคุณ ผูกพันกับเขามาแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะคะเพราะ Judgment เป็นสิ่งที่ผูกพันแต่อดีตนะคะอดีตชาติก็ได้นะคะเนี่ยหมอพูดเลยมีคนบางคนใจลึกๆอยากมาง้อคุณนะอาจจะเป็นคนเก่าคนไกลคนที่เงียบหรือห่างไปอะไรก็ตามอ่ะในถือถ้วย นะคะมีคนชอบคุณด้วยนะ มีคนแอบชอบคุณ นะคะ เด็กถือเหรียญ The Sun นะคะว้าว อ่ะ สี่เหรียญไพ่ใต้สำรับเป็นคิงเหรียญนะคะ คนคนนี้นะคะหมอมินว่าเขาเจอคุณแล้วอ่ะเขาจะรู้สึกหวงแหนคุณนะคะตรงนี้เขาคิดว่าคุณเป็น The Sun อ่ะคุณน่าจะโปรไฟล์ดีมีความโดดเด่นนะคะทำให้เขามีความสุขเขาเห็นคุณเป็น Empress อายุอาจจะแตกต่างกับคุณก็ได้นะคะเขาเห็นคุณแล้วคุณเป็น Empress คือน่าจะดีพร้อมทุกอย่างเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกับคุณ นะเช่นอายุก็ได้หรือหน้าตาทางสังคมนะคะ อาจอาจจะเป็นคนที่นะคะมีอะไรที่แตกต่างคุณอาจจะเป็นคนเด่นคนดังกว่าเขาก็ได้นะคะอันนี้นะ เนี่ยเขาแอบชอบคุณอยู่หรือมีบางคนนะคะ ใจลึกๆอยากวนกลับมาเริ่มต้นมาคุยกับคุณก็ได้นะคะหมออ่านตามไพ่นะชาวธาตุไฟนะคะตรงนี้ อืมคนที่มีปัญหากันนะคะ มาดูนิดนึง คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุย แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะในปักแรกเนาะของเดือนสิงหาเป็นยังไงบ้างคลิปคนโสดนะคะ คนโสดธาตุไฟ The Sun ขึ้นมาใบแรกเลยคุณเห็นไหมใบอนาคตก็ The Sun หมอมินเชื่อว่าชาวธาตุไฟช่วงนี้ดวงดาวอาทิตย์เด่นมีเสน่ห์นะคะตรงนี้นะแต่เราอาจจะไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะหรือคนที่มาไม่ใช่ก็ยังที่ใช่คือคนที่ใช่ก็อาจจะยังไม่มานะคะเหมือนคุณก็รู้สึกเออเราก็ไม่รีบนะ ไม่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็มีความสุขดีในมือในพื้นที่ของเรา The Empress นะอ่ะหนึ่งถ้วย ในถือถ้วยนะคะ แน่นอนแหละจะมีคนมามอบความรักให้คุณอาจจะมาทางสายเพื่อนนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ อืม Judgment นะคะเป็นสิ่งเก่าๆนะอาจจะเก่าจากอดีตชาติก็ได้นะคะ อ่า The Magician นะคุณจะมีลางสังหรณ์เป็นพิเศษแหละ ไหนถือไม้เท้ามีคนเก่าๆด้วยนะคะธาตุไฟเนี่ยคนที่คุณเคยดิวเก่าก็ได้ที่เคยดิวเคยคุยแล้วหายไปห่างไปมีโอกาสกลับมาคุยใหม่ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ เนี่ยมีคนที่รู้สึก ดวงคนโสดทำไมเป็นคนเดิมกลับมานะคะกลับมาพูดกลับมาคุยกับคุณ นะคะ เด็กถือเหรียญบางคนรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ อ่ะควีนถือถ้วย นะควีนถ้วยนะอ่ะ ไนท์ถือเหรียญ หนึ่งไม้เท้านะคะ อ่ะกรณีคนโสดสนิทยังไม่เคยมีใครมาก่อนนะคะตรงนี้นะหมอว่าคุณจะได้เจอทางสายงานทางสายเพื่อนได้ด้วยนะคะบางท่านบางท่านอาจจะเจอจากการเดินทางหรือเป็นคนต่างชาติได้ด้วย นะคะสองถ้วยขึ้นมาเป็นใบที่สิบตรงนี้ นะคะเป็นใบใบเดียวที่ไม่มีต่อหมอแค่บอกว่าคุณอาจจะเจอคนที่ถูกโฉลกถูกชะตา อย่าลืมนะคะสองถ้วยไม่ใช่เรารู้สึกดีกับเขาฝั่งเดียวเขาก็รู้สึกมีใจแต่ความสัมพันธ์นั้นนะคะมันจะเป็นไปในทิศไหนหมอว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอมินแต่อาจจะได้เจอคนที่รู้สึกดีและถูกชะตา แต่ตัวเรามากกว่าที่รู้สึกว่า เอ้ยยังไม่ได้พร้อมมากมายเราก็ดูดูไปซะมากกว่านะเพราะว่าหมอมินเห็นคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเองก็สบายใจแต่กรณีบางคนมีคนเดิมๆนะคะที่เขาตัดคุณไม่ขาดนะกลับมาง้อเลยเนี่ยไพ่มันเด่นเลยตั้งแต่ความคิดของเขาหมอดูไพ่คนโสดนะแต่มีคนเก่าอ่านตามไพ่นะมีคนเก่าที่อยากกลับเข้ามามาพูดมาคุยมาทักทายคนเก่าเป็นไปได้นะคะที่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเคยเป็นแฟนกันแล้วจบกันไปเป็นคนเก่าเสมอไปบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วคุยไม่ถูกโฉลกหรือที่ผ่านมาคุยแล้วห่างไปเงียบไปหายไปกลับมาคุยใหม่ได้นะคะตรงนี้ เนาะอ่า ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า ชาวธาตุไฟ คนโสด สเตนนะคะ แปดไม้เท้าควีนอ่าคิงถือไม้เท้า ควีนเหรียญ หมอสับไพ่ทีไรได้แต่ใบนี้ <laughs> เออนะคะเหมือนเข้าใจที่คุณพูดเลยนะคะตรงนี้นะ คุณเห็นไหม คุณมีเสน่ห์แหละแต่ว่าคนที่มามันอาจจะไม่ถูกชะตาถูกใจเราคนที่ใช่ก็ยังไม่มานะคะคนที่มาเราก็ยังไม่ใช่เรารู้สึกว่า อืมเราก็อยู่คนเดียวได้นะ นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณเกิดการเรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะเข้าใจอะไรเยอะแยะมากมายเราไม่จำเป็นต้องเรียก เราไม่จำเป็นต้องรีบหรือเร่งเร่งรีบกับบางสิ่งบางอย่างในความรักหมอมินว่านะคะคุณอาจจะอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนก่อนตอนนี้อยู่คนเดียวก็สบายใจดีแต่ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะแต่หมอว่าจะมีคนที่ ถูกชะตากับคุณแหละนะคะตรงนี้อามาขอสับไพ่ออราเคิลนางฟ้าให้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะทำไมไพ่บอกว่าอาจจะเป็นคนนี้แหละคนที่เคยคุยแล้วห่างไป นะคะตรงนี้ก็ได้นะ อืม มันคุ้มค่านะที่จะเจอคนนี้นะคะ ไพ่ใต้สำหรับโซเมต มีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจนะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแต่เก้าเหรียญเป็นไพ่ขยายเนี่ยหมอว่าคุณอาจจะไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์มันจะเหมือนศึกษากันไปซะมากกว่าแต่ยังไงหมอมินว่าถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมาคุณอาจจะได้พบคนที่ถูกใจแต่อาจจะเป็นคนเดิมนะคะ คนที่คุณอาจจะปฏิเสธเขาไปก็ได้หรือคนที่เคยห่างไปก็ได้เป็นคนเก่านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะดวงคนโสดธาตุไฟอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะสวัสดีค่ะ